เอ่อในลักษณะการ run trend เราสามารถวางแผนโดยใช้แท่งเทียนมุมมองแบบนี้ได้ไหมครับ ก็คือว่าใน time frame day อ่ะ เราจะเห็นว่าแท่งของเมื่อวานมีมีการสามารถชนะ high ของแท่งสีแดงนี้ขึ้นมาได้ หรืออาจจะเป็นตอมอส่วนตัวใน time frame เล็กนะครับ ชนะแบบฟันธง เพราะฉะนั้นเราจะใช้โซนปลายไส้บนไว้คือโซนนี้เราจะตีไว้แบบนี้ เสร็จแล้วณวันนี้แผนของเราก็คือเราจะรอให้แท่งเทียน เอช สี่ ลงมาเป็น เอ บี ซี เป็นแท่งเทียน เอ บี ซี สมมุตินะครับ เป็น A เป็น B เป็น C และราคาเข้าโซนที่เราตีไว้นะครับ แล้วพอราคาเข้าโซนจบแท่งเราจะ drop ไปที่ time frame เอช หนึ่ง ที่ time frame เอช หนึ่ง เกิดแท่งกลับตัว เราก็จะ buy ขึ้นไป ใช้การมุมมองของแท่งเทียนลักษณะนี้ได้ไหมครับ